Merry Christmas แม่ไม่พูดตามอ่ะ
แล้วมันเพิ่งขึ้นหนึ่งสองสาม Merry Christmas สวัสดีวันคริสต์มาสค่ะ
Merry Christmas ใช่ค่ะ
วันนี้นะคะ แม่ปาล์มก็มาในชุดของซานตี้นะคะ
น้ำขิงก็ <laughs> ไม่มีชุดแซนตี้นะคะ ก็เลยใส่สีแดงไปก่อนนะคะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรคะลูก
วันนี้เราจะมากินชอคโกแลตนะคะ
ช็อกโกแลต
แม่ เดี๋ยวไม่ต้องตัดต่อ ห้ามเลยวันคริสต์มาสนะ เดี๋ยวมันจะไม่
เดี๋ยวแม่ตัดต่อวันนี้เลยค่ะ
ไม่ต้องลงวันนี้ด้วย
โอเค เรามารีวิวกันดีกว่า
บางคนอาจจะดูไม่ทันก็ ไม่ใช่วันคริสต์มาสนะคะ แม่มันมีอันนี้ห่อด้วย
มันมีพลาสติกห่อ
แม่ ระวังระวังหน่อย
แม่ซื้อมาชิ้นละสิบบาทนะคะ ถ้าใครดูคลิปที่แล้วแล้วนะคะ แม่ไปรับน้องน้ำขิงที่โรงเรียน และแม่ก็ซื้อขนมเยอะแยะเลยให้น้องน้ำขิงนะคะ
ดีใจมากเลยเอ้ย
มีรูปอะไรด้วย
มีรูปเอ็มอะไรเรียกว่า
แอเรียลเหรอ
นี้
เจ้าหนูพิงแพนเตอร์ไหม
พิงแพนเตอร์
แล้วก็มีมีใครไม่รู้
ไหนไหนไหน เอ้ยเหมือน
มีภูด้วย
ไม่รู้สิ มีภู
ภู นี่แอเรียลไหม นี่แอเรียล
ไหนใช่แล้วอันนี้เป็นแอเรียล
เราต้องตั้งตรงนี้
อันนี้ชินจัง อิโนสเกะ อันนี้นินจาเต่า อันนี้สไปเดอร์แมนอันนี้ยูนิคอร์น
นี่เราต้องตั้งตรงนี้เพื่อนๆไม่เห็นไม่
อันนี้ยูนิคอร์น โอเคเดี๋ยวเราจะแกะกันเลยนะอันนี้ power
พับเกิร์ล
อ่ะ Pop Girl นะคะเราจะกินไหนกันดีไม่กล้ากินเลยมันน่ารักมาก
แม่อยากกินอะไรรู้ไหม
เลย
เนี่ยแม่อยากกินแอเรียลเนี่ย ใช่ไหมนี่แอเรียลใช่ไหมคะ
ใช่
เออ แกะดูนะ เนี่ยชิ้นละสิบบาทเด็กๆ แม่ซื้อมาสิบชิ้นแถมหนึ่งชิ้นนะคะ
วันนี้น้ำขิงไม่ได้ไปโรงเรียน
วันคริสต์มาสเราต้องกินชอคโกแลตนะ
ใช่วันนี้น้ำขิงไม่ได้ไปโรงเรียน น้ำขิงเกิดอาการท้องเสียขึ้นมา กระทันหัน
อืม นี่ เด็ก ของแม่ นี
น่ากินมาก
่ แม่จะกินส่วนไหนของมันก่อนดีนะ
ชวนหาง
ส่วนหางนะ ดูนะคะ อื
ได้กินคนแล้วก็ได้กินปลาด้วยเพราะว่ามันเป็นนางเงือกครึ่งคนครึ่งปลา
ม
มันแกะยากแกะจริงจริง นี่นะคะของขิงเป็นเอลซ่า เอลซ่ากินเลยนะคะหนึ่งสองจะกินตัวไหนดีอ่ะกินตัวไหนดีอ่ะ
ไม่ชอบอะไม่หวานมาก นี่นะคะ
ต้องถึงเลยเดี๋ยวมันมีนมแจกมาด้วย
อืม เวลาเราพูดเราต้องระวังนะ อ๋อยังไม่มี
อุ้ยควันฟ้าเลย
<laughs>
ของแม่ไม่มีอะไรเลยของถึงนี่ควันสีฟ้าอ่ะ
ต่อไปกินอะไรดี ชินจังดีกว่า นี่ชินจัง เป็นไวท์ช็อกโกแลตนะคะ ใช่ไหมเนี่ย ชินจังใช่ไหม อืม ยิ้มสิ <laughs> กินไวท์ช็อกโกแลตดีกว่า
อันนี้เก็บไว้นะโมนะ
ได้ค่ะ
น้ำขิงจะกินพิงค์พามสตอ ไม่ใช่กินไปกินมานี่ฟันสีชมพูอีกนะ
อ่ะรีบแกะกันแม่จะกินพร้อมน้อง
โอเค อันนี้มัน เออแป๊บนึงนะ มันเกะมัน มันต้องระวังด้วยแต่ เนี่ยหนึ่ง
น้องเอานี้มาตั้งตรงนี้ค่ะ เอาเอาเปลือกมาตั้งนี้ หนึ่งสองสาม
สอง อืม อร่อย
เป็นไง อันนี้ยกไว้ให้น้องน้ำโม นั่นคือแบทแมนเอ้ยอะไรนะ
อันนี้ด้วย
สไปเดอร์แมน
นินจาเต่าก็เก็บไว้นะโม
นินจาต่อเก็บให้น้ำโมก็อ่ะโชว์เพื่อนๆก่อน นี่นินจาต่อ
เพราะว่า น้ำโมไม่ชอบของตะมุตะมิ
นี่กินแค่สองอันก็พอนะ
อืม
แล้วเดี๋ยวจบคลิปเลยนะ อ่ะปลอดภัย
ฉันเคยฟันออกมา พอแล้วเดี๋ยวมัน ดีนะลิ้นไม่ชมพู ทำไมของแม่ไม่เกิดอะไรขึ้นเลย
ไม่เลือกสีขาว พอแล้วนะ จบคลิปหวานมาก เดี๋ยวเราขอตัวจบคลิปไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เดี๋ยวแม่จะตัดต่อบางส่วนลงใน
โอ๊ยจับ
TikTok นะคะ ใครที่กดติดตาม TikTok แม่ก็เม้นบอกกันหน่อยนะจ๊ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ
แม่ กัดไอ้นั้นด้วยนะกัดที่หนูกิน ฟันก็อย่าเดี๋ยวมันมันติดมานิดๆด้วย
อืม โอเคค่ะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
แม่ฟันออก